สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวทางการทูตที่ค่อนข้างเฉพาะตัวมาก ๆ ของโดนัลด์ Trump นะคะ ที่เรียกว่า Deal Politics ซึ่งจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันต่างจากแนวทางเดิม ๆ ของสหรัฐพอสมควรเลย คือจะเน้นผลประโยชน์เฉพาะหน้ามากกว่าเรื่องอุดมการณ์ เราจะมาลองดูกันค่ะว่า ลักษณะสำคัญหรือว่าผลกระทบต่างๆ เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เริ่มกันที่แก่นของมันเลยไหมคะ Deal Politics เนี่ยหัวใจหลักคือ Deal เหนืออุดมการณ์ใช่ไหมคะ ก็คือแนวคิดอเมริกาต้องมาก่อนหรือ America First ข้อมูลส่วนใหญ่ก็ชี้ไปทางเดียวกันว่าเน้นเรื่องเศรษฐกิจการค้าการลงทุนเป็นหลัก
ครับผมใช่เลยครับ คือมันเป็นการเอาแนวคิดแบบแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ หรือที่เรียกว่า transactional อะครับ มาใช้แบบเต็มที่เลย บทบาทผู้นำเชิงคุณค่า แบบว่าเรื่องประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนก็จะลดลงไป และไปเน้นการต่อรองที่ได้ผลประโยชน์กลับมาให้สหรัฐชัดๆเลย อย่างเช่นการไปกดดันเนโต
อ๋อ เรื่องงบประมาณใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ให้เพิ่มงบ หรือไปรื้อข้อตกลงการค้าต่างๆ ให้สหรัฐได้เปรียบที่สุด
น่าสนใจค่ะ โดยเฉพาะที่ข้อมูลหลาย ๆ ส่วนเน้นว่าบางทีภาพลักษณ์เนี่ยดูจะสำคัญกว่าตัวข้อตกลงจริง ๆ ด้วยซ้ำ อย่างการประชุมกับคิมจองอึนที่สิงคโปร์หรือที่ฮานอย
ครับ อันนั้นชัดเจนมาก
ได้ภาพประวัติศาสตร์เลยนะคะ ผู้นำจับมือกัน แต่ว่าเนื้อหาเรื่องปลดอาวุธนิวเคลียร์นี่แบบแทบไม่ไปไหนเลย
ถูกต้องครับ ข้อมูลเขาวิเคราะห์เลยว่า นี่เป็นชัยชนะด้านภาพลักษณ์ที่ตั้งใจสร้างขึ้นมา เพื่อให้เห็นว่า Trump เป็นผู้นำที่กล้าคิดนอกกรอบ กล้าทำอะไรใหม่ ๆ แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็มีคำถามตามมาว่า แล้วผลระยะยาวล่ะ พอไม่มีความคืบหน้าจริงจัง ปัญหามันก็ยังอยู่
ซึ่งมันก็เชื่อมกับอีกประเด็นที่ดูเหมือนจะพลิกตำราการทูตเดิมๆไปเลย ก็คือท่าทีต่อมิตรกับศัตรู ข้อมูลบอกว่า Trump มักจะดูเป็นมิตร หรือบางทีก็ชม ผู้นำประเทศคู่แข่งอย่างคิมจองอึนหรือปูติน
ใช่ครับ มีให้เห็นบ่อย
แต่ในขณะเดียวกันก็กลับไปวิจารณ์ หรือกดดันพันธมิตรเก่าแก่ อย่างเยอรมนี สมัยมาเคิลหรือแคนาดาของทรูโด
ๆ รวมถึงนาโต้ที่โดนกดดันหนักมากเรื่องค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ อันนั้นก็เป็นประเด็นใหญ่
ผลกระทบที่ข้อมูลชี้ชัดๆเลยก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจของพันธมิตรเดิมๆมันลดลงฮวบเลยครับ บางส่วนอาจจะรู้สึกเหมือนโดนหักหลังหลักการที่เคยมีร่วมกันมา แล้วในทางกลับกันการไปชื่นชมผู้นำที่โลกตะวันตกมองว่าเป็นอำนาจนิยมเนี่ย มันก็อาจจะไปเพิ่มความชอบธรรมให้เขาบนเวทีโลกโดยไม่ได้ตั้งใจ
อีกอย่างที่น่าสนใจจากข้อมูลนะคะ คือการใช้ความไม่แน่นอนเป็นเหมือนอาวุธเลย คือ Trump จะเปลี่ยนท่าทีเร็วมาก คาดเดาได้ยาก
ครับ ตรงนี้เป็นสไตล์ที่ชัดเจนมาก
เช่น ขู่จะขึ้นภาษี อยู่ๆ ก็ยกเลิกเจรจา อะไรแบบนี้ ซึ่งเชื่อว่าทำไปเพื่อกดดันคู่เจรจา
ซึ่งข้อมูลก็มองว่ามันเป็นดาบสองคมนะครับ ด้านหนึ่งอาจจะกดดันคู่แข่งได้ผลจริง แต่อีกด้านหนึ่งคือมันสร้างความสับสน
ค่ะ
แล้วก็ความไม่ไว้วางใจให้กับพันธมิตรอย่างมากเลย
ทำให้ทำงานร่วมกันยากขึ้น
ใช่ครับ แล้วระยะยาวความน่าเชื่อถือของสหรัฐเองก็อาจจะลดลง เพราะความไม่แน่นอนทำให้ยากที่จะเชื่อในข้อตกลงอะไรก็ตาม
แล้วสไตล์การทำงานล่ะคะ ที่ว่าชอบลงมือเอง ใช้คนใกล้ชิด ข้อมูลบอกว่า Trump ชอบคุยตรงกับผู้นำเลย แล้วก็ให้คนวงในอย่างจอเรดคุชเนอร์หรือไมค์ปอมปิโอไปดีลเรื่องสำคัญสำคัญ
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่ง
บางทีก็ข้ามขั้นตอนปกติของนักการทูตอาชีพไปเลย
คือข้อดีข้อเสียมันก็มีตามที่ข้อมูลบอกนะครับ ข้อดีคืออาจจะตัดสินใจได้เร็ว ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการเร็ว แต่ความเสี่ยงก็คืออาจจะมองข้ามรายละเอียดที่มันซับซ้อนไป หรือทำให้นักการทูตอาชีพรู้สึกว่าบทบาทของพวกเขาหรือกระบวนการทำงานแบบเดิมๆมันถูกลดความสำคัญลง
ถ้าอย่างนั้นผลกระทบโดยรวมทั้งหมดล่ะคะ จากข้อมูลที่ดูมาภาพมันค่อนข้างซับซ้อนเนาะ อย่างด้านเศรษฐกิจก็มีทั้งส่วนที่ดูเหมือนจะได้ประโยชน์ระยะสั้น อย่างพันธมิตรบางประเทศยอมจ่ายเงินเพิ่มแต่ก็ต้องแลกกับสงครามการค้า
ครับผม
ความผันผวนต่างๆ แล้วก็การเสียโอกาสจากการถอนตัวจาก TPP หรือข้อตกลงปารีส
ใช่ครับ ส่วนผลทางการทูตเนี่ยข้อมูลก็สะท้อนคล้ายๆกัน คือการไปเขย่าของเดิมๆ มันอาจจะเปิดโอกาสใหม่ๆ ขึ้นมาได้บ้าง แต่ต้นทุนมันก็สูง คือความน่าเชื่อถือเสียหาย พันธมิตรก็ไม่แน่ใจ ซึ่งมันก็เปิดช่องให้ คู่แข่งอย่างจีน หรือรัสเซียเข้ามามีบทบาทมากขึ้น
อืม จริงค่ะ
และบทบาทผู้นำเชิงคุณค่าของสหรัฐที่เคยมีก็ลดลงไปเยอะเหมือนกัน
ส่วนการเมืองภายในสหรัฐเอง ข้อมูลก็บอกว่า แนวทางนี้มันช่วยกระตุ้นฐานเสียง America First ได้ดี สร้างภาพลักษณ์ Deal Maker ที่ดูแข็งแกร่ง
ครับ อันนั้นคือด้านบวกสำหรับฐานเสียงของเขา
แต่ผลเสียก็มีต่อกลไกการทูตปกติ ความขัดแย้งภายในหรือความเสี่ยงระยะยาว
ใช่ครับ มันกระทบโครงสร้างเดิมพอสมควร
สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา Dealpolitik นี้เป็นแนวทางที่ท้าทายความเข้าใจเดิมๆจริง ๆ มุมมองก็หลากหลายมาก บางคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นการปรับตัวให้เข้ากับโลกที่มันเน้นผลประโยชน์มากขึ้นหรือเปล่า
ครับ ก็เป็นมุมมองหนึ่ง
แต่บางคนก็มองว่ามันเสี่ยงมากๆ ต่อระเบียบโลกต่อพันธมิตรเดิมๆที่สหรัฐสร้างมานาน
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามสำคัญให้เราคิดต่อกันได้นะครับว่า สุดท้ายแล้ว แนวทางการทูตแบบที่เน้นดีล เน้นผลประโยชน์เฉพาะหน้าเป็นหลักแบบนี้เนี่ย ในระยะยาวมันจะพาสหรัฐแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไปทางไหนกันแน่ มันจะเป็นการสร้างสมดุลอำนาจแบบใหม่ขึ้นมา หรือว่า กำลังทำลายรากฐานเดิมที่เคยค้ำจุนเสถียรภาพโลกมานาน อันนี้น่าคิดครับ